โดนลวนลามทำไงดี ตอนจะบอกใครได้บ้างนะ ไทแขกเป็นหน่วยงานของตำรวจที่ช่วยเหลือผู้เสียหายจากเหตุล่วงละเมิดทางเพศ และการค้ามนุษย์ตลอด 24 ชั่วโมง ผ่านสายด่วน 1599 หรือช่องทางออนไลน์บนเพจ Facebook และ Twitter ไทแขกได้ตลอด 24 ชั่วโมง และยังสามารถแจ้งเข้ามาหาหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้แก่ Line OA @humantrafficth Facebook สพดสตร เพจ Facebook Save เด็ก Twitter @SaveDek ดังนั้นในกรณีที่ผู้เสียหายไม่รู้จะทำอย่างไร หรือไม่กล้าบอกใคร ด้วยความกังวลว่าจะถูกตำหนิข่มขู่ ล้อเลียน หรือเอาเปรียบ จึงต้องอาศัยทุกคนช่วยทำหน้าที่เป็นหูเป็นตาสอดส่องดูแล เบื้องต้นหากพบผู้ที่มีร่องรอยการถูกทำร้ายบนร่างกาย พยายามจับหรือปกปิดณบริเวณใดบริเวณหนึ่งของร่างกายบ่อยจนผิดปกติ หรือบางคนอาจจะมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปจากปกติได้ โดยส่วนมากอาจจะมีอาการซึมเศร้า หวาดระแวง หลีกเลี่ยงสังคม และวิตกกังวล หนึ่งในอาการเหล่านี้เป็นอาการเบื้องต้นของผู้ได้รับความเสียหายจากการถูกล่วงละเมิดทางเพศ และเมื่อเราสังเกตความผิดปกติเหล่านี้ได้ จึงไม่ควรเข้าไปพูดเรื่องเหล่านี้ต่อผู้เสียหายโดยตรง เพราะมันคือการตอกย้ำแผลในจิตใจของเขา ทางที่ดีที่สุดคือไม่ควรถามอะไรเลย และทำตัวปกติพร้อมอยู่เคียงข้าง คอยรับฟังอย่างไม่ตัดสิน เป็นพื้นที่ปลอดภัยให้แก่ผู้เสียหาย จากนั้นจึงบอกแก่ผู้ใหญ่ที่ไว้ใจได้และตำรวจ หรือแจ้งเบาะแสแก่หน่วยงานไทแขกเพื่อการประสานงาน พร้อมให้การปรึกษาและช่วยเหลือผู้เสียหายจากเหตุล่วงละเมิดทางเพศ และการค้ามนุษย์อย่างทันท่วงที ดูแลโดยทีมงานผู้เชี่ยวชาญที่ได้รับการฝึกฝนให้เข้าใจผู้เสียหายโดยเฉพาะ ซึ่งข้อมูลผู้เสียหายและผู้แจ้งที่ได้รับมา จะถูกปกปิดเป็นอย่างดีเพื่อความปลอดภัย ร่วมกับภาคีนานาชาติ โดยยึดหลักเด็กเป็นศูนย์กลาง เพื่อดำเนินการจับกุมผู้ก่อเหตุและร่วมก่อเหตุให้ได้รับโทษตามกฎหมาย เพื่อให้สังคมปลอดภัยและน่าอยู่ยิ่งขึ้น